ทีแรกไปนนท์
ย้ายจากลาดยาวไปนนทบุรี
ใช่แล้วใส่ตวนตลอดคืออะไรช่วงนั้นปีนั้นคนหลายคนจะรู้จักจะเห็นคือเราจะใส่ตวนตลอด
อืม อืมเรือนจำนนทบุรี
ใช่ตอนนั้นไอ้ล็อกยังอยู่
ล็อกคือใคร
ไอ้ล็อกร้อยแผลคือล็อกร้อยแผลนี่คือขายยาศาลเด็กนะจังหวัดนนท์เขาจะรู้จักล็อกร้อยแผลโจทย์กันตั้งแต่ลาดยาว
อืม
ตอนนั้นเราไปเจอแบบว่าพวกเด็กๆหลายๆคนนะที่แบบเราเคยเจอลูกลาดยุงลาดยางเจอแล้วก็คือแบบว่าไปรวมตัวกัน
อืม อืม อืม
แล้วทำไมมาโดนปิดอะโดนปิดทั้งจังหวัดเลยคือแบบว่าอยู่ไม่ได้แล้วก็โดนย้ายตอนตี 5เช้า
ย้ายไปไหนพี่
วัยหนุ่มปทุม
เฮ้ย สวัสดีครับผมอ๊อดสายแข็งนะครับผมมีคนเรียกร้องอยากจะขอ EP เจมส์ลายจรัญอีกนะครับทางเราก็ได้จัด EP พิเศษมาให้ท่านผู้ชมนะครับ
แกล้งไนจีเรียในคุก
อ๋อมีนักโทษไนจีเรีย
แกล้งไนจีเรียแล้วก็
ไปปั่นไนจีเรียอีกแล้วตอนนั้นน่ะเขาเรียกคุกอะไรอะพี่
ลาดยาว
ลาดยาวอ๋อที่พี่ติด10
ใช่
ปีในลาดยาวไหม
ใช่อยู่แดนสองกัน
แดนสองอายุ18 19
ใช่
ลาดยาวแดนสองอ่ะ
แล้วเราไปเจอไนจีเรียดำตัวใหญ่ทีแรกก็ชอบไปแย่ไปเล่นไปมันวันนั้นขอยืมโทรศัพท์
ขอยืมโทรศัพท์ไปไนจีเรีย
ไม่ใช่ไม่
เดี๋ยวคุยกับมันรู้เรื่องหรือเปล่า
มันออกฟังไทยรู้เรื่อง
ฟังในรู้เรื่อง
ใช่แต่เวลามันไอ้พวกนี้เวลาเกมอ่ะมันจะออกลูกพูดไทยไม่รู้เรื่องปุ๊บ
อ๋อ
มันโมโหแย่งโทรศัพท์อะเอาโทรศัพท์
คือว่ามันไม่ให้ก็แย่งโทรศัพท์เหรอ
เฟี้ยงได้ แย่งเอาโทรศัพท์ไปเฟี้ยงอ่ะเฟี้ยงใส่ในบล็อกน้ำอ่ะ
อ่า อ่า
ปุ๊บพวกก็โมโหเครื่องแสนน่ะแล้วเราโดนต่อยปุ๊บโดนหัวเฉียดไปกับเพื่อนไปเด็กเซตเด็กๆกันเลย7-8 คนน่ะ
แบบว่ากำลังห้าวห้าวเป้ง
กระโดดนะกระโดดต่อยกันนะโอ้วิ่งหนี
ลุม
วิ่งหนี
พอต่อยเสร็จก็วิ่งหนี
ใช่
ตัวมันใหญ่
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมอ่ะวันนี้โห
ครับ
เดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วตอนนี้นะ มี FC เขาเรียกร้องถามหานะพี่เจมส์นะเห็นเขาบอกว่าอยากจะรู้เรื่องราวข้างในของพี่อ่ะที่พี่ติด10 ปีที่ว่าโดนไนจีเรียต่อยอะไรอะไรประมาณเนี้ยเรื่องราวมันเป็นยังไง
ใช่พอโดนไนจีเรียต่อยปุ๊บ
อ่ะ
โดนจับใส่ตวนตอนนั้นทีแรกยังไม่โดนจับใส่ตวนนะ
อืม
คือไปทะเลาะกับอิตาลี <laughs> ไปทะเลาะกับพวกอิตาลี
อิตาลีแล้วรอบนี้อิตาลีเหรอ
ใช่ แล้วโดนพวกสถานทูตอ่ะมันไปร้องเรียนสถานทูตมันปุ๊บสถานทูตมันก็มาร้องเรียนที่เรือนจำร้องเรียนปุ๊บ
อืม อืม
โดนจับใส่ตวน
พี่รอทั้งไนจีเรียทั้งอิตาลีเลยเหรออิตาลีพี่สาเหตุที่พี่ไปต่อยเขามันคืออะไรพี่
ไม่ได้ต่อยอิตาลีไม่ได้ต่อยตอนนั้นเราเด็กอะ
อืม
คือเราเข้าไปแย่งของแย่งอะไรเงี้ยรู้ว่าพวกนี้มันมีของมีอะไรเงี้ยมีเงินมีอะไรเงี้ยไปแย่งของไปปล้นของอะไรเงี้ย
อืมไปปล้นของอิตาลีเหรอ
ใช่ไปปล้นกัน
ไปแย่งไปซาเวียเขา
ใช่ไปปล้นกัน
อืม เราพาพวกไปหรือว่าไงพี่ยกพวกไป
พวกพาเราไป
พวกพาเราไป
ใช่เราไปกับพวก
อืม
ใช่ไปกับพวก
แล้วมันอยู่คนเดียว
ใช่ ไปกับพวกตอนนั้นก็คือเป็นเด็กด้วยกันเนี่ยแหละ
อืม อืม
แล้วคือเป็นพวกเด็กๆด้วยกันรู้อยู่ตอนนั้นก็คืออายุ18 19 20 เราเป็นเด็กลายเยอะอะไรเงี้ยผ้ใหญ่ต่างให้ท้ายุยงอะไรยุอย่างเงี้ยใครเห็นก็ชอบยุชอบอะไรเงี้ยแต่เราเป็นเด็กว่าเราไม่ได้เกเรเราเป็นเด็กแนวแบบว่าเงียบๆใช่เราเป็นคนแบบว่าตามเพื่อนตามอะไรเงี้ยคือเล่นแบบว่าเป็นเด็กสนุกสนานเด็กตลกเฮฮาแบบว่าในเรือนจำอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมู อืมอืม แต่เราตามเพื่อนไป อืม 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 อืม
เด็กทะลึ่งเด็กทะเล้นอะไรเงี้ยในเรือนจำเขาจะรู้ว่าเราคือเด็กแบบว่าเด็กเหี้ยเลย
มันไปร้องสถานทูตมันแล้วก็มาร้องเรียนเรา
ใช่ ใช่แล้วเรือนจำเขามาร้องเรียนเราหาว่าเราเป็นคนยุยงเพราะเคยเห็นเราชอบแบบว่าไปทะเลาะไปแย่ไปก่อกวนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมภาษาเด็กเนาะ
ใช่
แล้วทีนี้เป็นยังไงต่อพี่เรื่องราว
โดนจับย้ายเรือนจำ ทีแรกไปนนท์ไปอยู่นนท์
ไปเรือนจำนนทบุรี
ใช่ใช่นนทบุรี
ไปอยู่นานไหมนนทบุรี
ไปอยู่ประมาณปีกว่า
ย้ายจากลาดยาวไปนนทบุรี
ใช่
ดีกว่า
ใช่ตอนนั้นไอ้ล็อกยังอยู่
ล็อกคือใคร
ไอ้ล็อกร้อยแผลคือล็อกร้อยแผลนี่คือขายใหญ่ศาลเด็กนะนนท์จังหวัดนนท์เขาจะรู้จักล็อกร้อยแผล
อืม เริ่มมีตัวละครอีกหนึ่งคนละ
และโจใช่ โจทย์กันตั้งแต่ลาดยาวใช่
ไอ้ล็อกร้อยแผลเนี่ยเป็นโจทย์ที่
กับเราใช่โจทย์กันตั้งแต่ลาดยาวคือตอนนั้นเด็กกับเด็กอะ
แล้วเขาดังมาจากศาลเด็กเลยใช่ไหมพี่โหพี่
ใช่ ได้มาจากศาลเด็กแล้วคือเราก็ยังกลุ่มเราก็ยังเป็นเด็กวัยรุ่น
แล้ว เดี๋ยวพี่ย้ายไปเรือนจำนนท์เนี่ยไปกันกี่คนหรือไปพี่คนเดียว
ไปกันตอนนั้นไปกันทั้งหมดประมาณ8 คนได้
พรรคพวกเราทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไปเจอไอ้ล็อกแล้วไป
ใช่ไอ้ล็อก ก็คุยกันก็เลยคุยกันก็ไม่ได้อะไรกันมันก็ดีมันก็จิ๊กโก๋มันก็บอกเราใช่มันเรื่องของตอนเด็กอะ
อ๋อ
เราใช่มันก็จิ๊กโก๋ดีอะปุ๊บก็เลยแบบไม่อะไร
ไปเจอไอ้ล็อกปุ๊บไอ้ล็อกก็คุยดีกับเราเพราะตอนนั้นเราเริ่มโตกันแล้ว
ใช่ ปุ๊บแล้วพอหลังจากนั้นไม่นานก็โดนย้ายนะ ย้ายเรือนจำคือเราใส่ตวนอยู่นนท์นั้นเราใส่ตวนตลอดคือหลายช่วงนั้นปีนั้นคนหลายคนจะรู้จัก
อยู่ อืม
จะเห็นคือเราจะใส่ตวนตลอด
เรือนจำนนทบุรี
ใช่
มีเหตุการณ์อะไรป่ะพี่อยู่นนทบุรีน่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่เป็นมิตรกันหมดอะไรกันหมดเขาก็ดูแลเราดีแล้วก็โดนย้ายตอนตี
อ๋อ
5
สาเหตุที่ย้ายเพราะอะไรพี่
มีลายแทงอ่ะมีลายแทงมีอะไรเงี้ย
ลายแทงคืออะไรพี่
พัวพันยุ่งกับยาแบบว่าอิทธิพลมาเฟียอะไรเงี้ยคือเราเป็นเด็กอ่ะเราก่อกวนเงี้ยเขาโดนเขาร้องเรียนบางทีไปพังตู้เขาอะไรเงี้ยตามภาษาเด็กอ่ะไปพังตู้เงี้ยไปลุมไปกระโดดพังตู้เขาเงี้ย
อืม เขาก็ร้องเรียนมาแต่ว่าเราไม่ได้อิทธิพล
ใช่ผู้ใหญ่เงี้ย ใช่
อืม
เราก็โดนพ่วงไปด้วย ย้ายไปตอนเช้า
ย้ายไปไหนพี่
วัยหนุ่มปทุม
เฮ้ย
ตอนเย็นส่งกลับมา
ตอนเช้าย้ายไปวัยหนุ่ม
ใช่
ตอนเย็นส่งกลับมาเรือนจำนนท์
ใช่
มันคืออะไร
เขาไม่รับ
วัยหนุ่มปทุมไม่รับ
ใช่
ทำไมถึงไม่รับอะพี่
เขาบอกว่าเรามีประวัติร้องเรียนเกี่ยวกับขึ้นกรมขึ้นอะไรเงี้ยเยอะ
ขึ้นกรมคืออะไรพี่
คือร้องเรียนเงี้ยร้องเรียนเกี่ยวกับเราเงี้ยคือคนในเรือนจำไม่ร้องเรียนเราเงี้ยคือบางทีแบบว่า
คนในเรือนจำเนี่ยไปร้องเรียนถึงกรมราชทัณฑ์
ใช่ ร้องเรียนใช่ญาติเขาร้องเรียนเกี่ยวกับเราผู้คุมมั่งอะไรมั่งเงี้ยใช่ร้องเรียนเราเขาก็ส่งเรื่องไปที่กรมที่อะไรเงี้ย
อ่า อืม อืม
ใช่เราก็โดนส่งกลับมา ส่งกลับมาได้ไม่นานไปอ่างทอง
เฮ้ยไปเรือนจำอ่างทองไปวัยหนุ่มไปเช้าเย็นกลับส่งตัวไปอ่างทองอีก
ใช่ ใช่
มันเป็นยังไง
เพราะช่วงนั้นมันเป็นแบบว่าเหมือนช่วงน้ำท่วมด้วยคือเราอะตกเรือนจำหันตาเรือนจำกลาง
อ๋อหันตา
อยุธยาใช่
อยุธยา
แล้วตกเรือนจำกลางอยุธยาแล้วคือว่าจังหวะน้ำท่วม
อืม
ก็เลยส่งเราไปที่อ่างทองเพื่อรอย้ายกลับ
อืมเราไปหันตากี่วัน
หันตายังไม่ได้ไปเลยเพราะน้ำมันท่วม
เขามีรายชื่อบอกว่าให้ส่งเราไปหันตา
พอเราโทษสูงใช่เราต้องย้ายไปที่หันตาเรือนจำกลาง
อืมใช่ แต่ทีนี้หันตาแม่งน้ำท่วมตอนนั้น
ใช่ ก็เลยส่งไปที่อ่างทอง
ส่งไว้ที่อ่างทองทีนี้ ไปเรือนจำอ่างทองมันเป็นยังไงบ้างพี่
ไปอ่างทองตอนนั้นเราไปเจอแบบว่าพวกเด็กๆอ่ะหลายๆคนอ่ะที่แบบเราเคยเจอลูกลาดยุงลาดยางอะไปเจอแล้วก็คือแบบว่าไปรวมตัวกัน
อืมอืม อืม อืม
แล้วทำไมมาโดนปิดอ่ะโดนปิดทั้งจังหวัดเลยคือแบบว่าอยู่ไม่ได้อะมันเพราะคือที่นู่นมันบีบทุกอย่าง
อ่า
คือเด็กต่างจังหวัดเนี่ยเขาคือเขาจะบีบหมดทุกอย่างตอนนั้นนะ
อืม และทีนี้พวกเราก็เลยรวมตัวกัน
ใช่
ทำไงพี่
รวมตัวกันแล้วคือโดนปิดทั้งเรือนจำเลย ทั้งจังหวัดเลยยกจังหวัดปิดเลย
เราปิดเขาหรือเขาปิดเรา
เขาปิดเรา
เขาปิดเรา
ใช่เพราะพวกเรามีไม่กี่คนแต่เขาปิดเราทั้งจังหวัดเลยนะจังหวะหันตาน้ำลดพอดี
อืม
ก็เลยส่งกลับไปหันตาแล้วคือเราอะอยู่ในกลุ่มนั้นคือย้ายเขาต้องย้ายหมดเข้าใจไหม
อืม อืมอืมใช่กลุ่มต่างจังหวัดนะถ้าเกิดปล่อยให้อยู่คนเดียวอย่าแม่งก็มาล่อคนเดียว
ใช่ ยังไงมันใช่มันปิดเรามันนี่เราแน่เขาบีบเราแน่อะไรเงี้ย
อืม เราย้ายมา หันตาใช่ไหมพี่
ใช่
เป็นไงบ้างมีหวือหวาอะไรวะหันตาเท็กซัสคืออะไรเนี่ยผมอยากจะรู้เนี่ย
โอ้โหเท็กซัสเลย โอ้เท็กซัสคือแบบว่ามันมีทุกอย่างเลยอะสมัยนั้นมีทุกอย่างเลยอะเราเคยเจอว่าลาดยุงลาดยาแล้วเฟี้ยวนะไปเจอหันตาแม่งเฟี้ยวฝ่าคือผู้คุมนี่ไม่ถ้าจะไม่มีเดินเข้ามายุ่งในเรือนจำเลยแต่แล้วคือแต่เราเป็นแบบว่าส่วนมากเราจะเป็นกินยาเมาเราก็อยู่ของเราปกติกินยาเมาเราจะเป็นแบบว่าส่วนมากคนก็จะรู้คือว่าเราชอบอยู่กับพวกขาใหญ่พวกอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วคือเราเป็นเด็กอะเราสมัยเด็กรู้อยู่มันโวยวายอะไรเงี้ยพวกขาใหญ่บางทีชอบยุอย่างเงี้ยให้เรา
อืม อืม
แล้วเราสักลายเยอะเงี้ยบางทียุเราอย่างเงี้ยโวยมึงโวยได้ใครก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ปุ๊บเราก็โวยวายอะไรเงี้ยเขาก็ชอบตลกเฮฮากันอะไรกันเราเป็นเด็กเงี้ยเราเด็กเราทะลึ่งทะเลนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ส่วนมากพวกขาใหญ่เงี้ยเขาเคยผ่านลาดยาวมาเขาเจอเรามาเงี้ย
อืม
ก็เจอขาใหญ่หลายคนที่เราเคยเจอมาแล้วเราเป็นเด็กตลกเราไม่ใช่คนแบบว่าไปปีนเกลียวไปข้ามรุ่น
อืมอืมอืม
ไปอะไรเราเป็นแบบว่าเราตลกอย่างเดียวในคุกแค่ตอนนั้นเราเป็นเด็กเราเล่นสนุกไปวันๆเนี่ยเราไม่เคยว่าไปเกเรไปทะเลาะเบาะแว้งพวกผู้ใหญ่จะชอบแล้วเราเป็นเด็กเงี้ยแล้วเด็กสักลายเยอะๆใช่แต่คือเขาก็ไม่ได้ยุให้เราไปทำอะไรใครนะก็คือส่วนมากก็จะเป็นแนวบางทีให้โวยวายเงี้ยบางทีรวมแถวเงี้ยบางทีผู้คุมแม่งพูดนานเงี้ยให้เราโวยวายเฮ้ยหยุดได้ยังอะไรเงี้ย
อืม อืม ยุเขายุอะไรเราไปหมดตอนนั้นอ่ะวัยรุ่นอยู่ อืม อืม อื
แล้วพอเราโวยเงี้ยเราก็ทำเป็นนอนเงี้ยแล้วผู้คุมก็เห็นเงี้ยเราเป็นเด็กเงี้ยเขาก็เรียกเนี่ยมันนี่มันนี่ปุ๊บเขาก็จะ
ม อืม อืมตบเบา
เขาจะเล่นแบบให้เราพาอายให้เราไปนั่งอยู่ในอ่างน้ำมั่งอะไรมั่งให้ลอยอยู่ในอ่างน้ำอยู่ทั้งวันอะไรเงี้ย
ๆอืม เราไม่ค่อยถือสาไม่ค่อยตีอะไรเพราะเราเด็กอยู่
ใช่เราเด็กใช่ ใช่ไปอยู่ลาดยาวเราก็นิ่งมากเลยจนแบบว่าได้ปล่อยตัว
อืม อืม ปล่อยตัวเนี่ยปล่อยที่ไหนพี่ไอ
หันตา
หันตาอ่ะพี่
ใช่
ทุกวันนี้ออกจากเรือนจำมาเนี่ยพี่ดำเนินชีวิตยังไงเห็นบอกว่าเป็นอาสาอะไรมูลนิธิกระจกเงาด้วยไปช่วยน้ำท่วมเชียงรายด้วยอะไรเนี่ยผมเห็นเฟซพี่นะขับมอไซค์นี่แหละไอเวฟร้อยอะไรไปยันเชียงราย
ใช่ ใช่ 125 วันนั้นน่ะนั่งอยู่บ้านเห็นน้ำท่วมตอนนั้นอำเภอเทิง
อืม อืม
เห็นน้ำท่วมเราสงสารเว้ย
อืม
ตังก็ไม่ค่อยมีตังอยู่600
อืม
ปุ๊บอยู่ดีโพสเลยผมจะไปช่วยน้ำท่วมนะเราด้วยความที่ว่าเรามี600อ่ะเราก็คือขับมอไซค์ไปแม่งเลยนะ
อืม 600ขับมอไซค์ไปแม่งเลย
ใช่เก็บเสื้อผ้าขับมอไซค์ออกไปเลยไปที่แรกไปเจอเพื่อนนี่แหละ
อืม
มันเพี้ยนๆตองๆใช่ไหมนั่งแดกเหล้าอยู่ในซอย
เอะ อืมอืม
เราเนี่ยเสือกบาป
อืม
เสือกเรียกแม่งขึ้นรถ นั่งแดกเหล้าข้างถนนเราเสือกไปเนี่ย
แต่ว่ามันเพี้ยนเพี้ยนนิดนึง
ใช่มันเพี้ยนมันเพี้ยนไม่เพี้ยนนิดนึงอะเพี้ยนเยอะเลยอะ
อืม อืม อืม
เรียกแม่งขึ้นรถเลย <laughs> เรียกมันขึ้นรถโอ๊กไปด้วยกัน
แล้วเสื้อผ้ามันได้เก็บ
ไม่เก็บไม่มีอะไรมีแค่รองเท้าผ้าใบกางเกงขายาวเสื้อยืดแขนสั้นขับมอไซค์ไปแม่งเองเลย มีเงินติดตัวเลย600 บาท
ผมติดตามเฟซพี่อยู่พี่บอกไปน้ำมันหมดที่ไหนวะอำเภออะไรวะอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ ใช่บ้านโนนสวรรค์
แล้วก็ไปจอดนอนอยู่ตรงศาลาข้างทางอ่ะ
ใช่เพราะตอนนั้นวันนั้นมันเป็นว่าฝนตกด้วย
อืม
ฝนตกด้วยแล้วคือว่าถนนนั้นมันเป็นถนนทางยาวแล้วมีแต่หุบเขาไงมีแต่เขามีแต่อะไรเงี้ยคนขับมาเนี่ยใครขับรถมาเนี่ยเห็นนะคาราโบเลยก็ไม่มีใครกล้าจอดหรอก
อืม อืม อืมอืมใช่ใช่
ใช่ไม่มีใครกล้าจอดหรอก
ไม่โบกใช่ไหมตอนที่พี่น้ำมันหมดอ่ะ
ใช่ไม่โบก
อืม
มันจังหวะว่าฝนมันตกไปปล่อยด้วยเลยเลี้ยวเข้าไปตรงนั้นมันมีศาลาอยู่พอดีก็เลยเลี้ยวเข้าไป
อืม อืม
เอารถเลี้ยวรถขับเข้าไปเอารถเข้าไปจอดในศาลาเลย
อืม
แล้วก็เลยนอนพักตรงศาลานั้นนะ วันนั้นอะที่เราเติมล่าสุดนะแล้วขับมาได้เกือบเป็น100 กิโลอะ
อ่า
คือไม่มีปั๊มเลยอะเพราะคือพี่จะเป็นแบบว่าพี่เจอปั๊มทีพี่จะเติมทีน้ำมันเหลือลดนิดลดหน่อยพี่จะเติมเติมเติมให้อัดให้เต็มถังตลอดบางทีขับเลยมาสองปั๊มเจอปั๊มเราก็เติมให้เต็มถังเติมตลอดให้เต็มถังตลอดคือช่วงที่เราไปอะ
อืม แต่ว่าพอเติมปั๊มสุดท้ายปุ๊บขับมายาวเป็น100 กิโลแม่งไม่มีปั๊มเลย
ใช่แล้ว นับเป็นบทเรียนเลยครั้งแรกการเดินทางที่แบบว่าเดินทางตอนกลางคืนเนี่ยคือหนึ่งมันดีอย่างตรงที่มันไม่ร้อนแต่ถามว่าถ้าเกิดรถเป็นอะไรขึ้นมาฉุกเฉินเนี่ยและยิ่งต่างจังหวัดเนี่ยนะเราต้องจอดอย่างเดียวเลยกลางคืนเราไปเรียกใครข้างถนนไม่มีใครจอดแน่นอน
พี่โพสต์บอกว่าใครอยู่แถวนี้ช่วยกระจายข่าวนั้น
ใช่น้ำมันหมด
ตอนนั้นน่ะน้ำมันหมดอ่ะพี่เหลือเงินเท่าไหร่
ตอนนั้นเรา เริ่มมีคนบอกว่าช่วยเราโอนมาให้ค่าน้ำมันค่าอะไรบ้างแล้วนะ
อ๋ออืมอืมอืม
คือตั้งแต่พอเราออกไปอะเราออกจากกรุงเทพอะ
อืม
แล้วคือหนึ่งเราโพสใน Facebook เนี่ยแล้วคือเฟซเรามีคนแชร์ไปมีอะไรเงี้ยแล้ว
อ๋อเขาช่วยค่าน้ำมันอ่ะอืม
ใช่บอกมีเพจใหญ่ๆเขาโพสเกี่ยวกับเราเงี้ย
อืม
อาสาสมัครมิตรสหายไรเดอร์ท่านหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมก็
จ้ะก็เลยว่าได้สนับสนุนมามั่งได้ช่วยค่าน้ำมันมั่งค่าที่พักค่าอะไรก็มีคนช่วยมาอะไรง่าย
อืมอืม
นอนอยู่ตื่นตอนเช้าตำรวจพวกสืบมา
ฮะตำรวจสืบมา
สืบ ใช่เป็นสืบของอุตรดิตถ์แถวของที่นั่นอ่ะเขามากัน
เขารู้ได้ไงอะ
เห็นคนแชร์เห็นมีคนแชร์เราเยอะอะไรเงี้ยเห็นมีคนแชร์งั้นเราขอเราน้ำมันหมดเงี้ยเราไปช่วยน้ำท่วมอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาช่วยเรา
อืม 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 อืมเขามาช่วยเขาพูดดีกับเราเลยใช่ไหม
ดี
อืม ต้องขอบคุณสืบอุตรดิตถ์ด้วยนะครับ
ใช่
ปกติแล้วอ่ะถ้าเกิดตำรวจมาเจอพี่เขาสักลายเต็มหน้าเต็มตัวเนี่ยเขาจะแบบว่ารอยสักอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเขาแบบว่าเขาแบบว่าเขาดูในเพจดูในอะไรเขารู้ว่าเราไปช่วยน้ำท่วมไง เจอน้องอยู่คนนึงเด็กแถวนั้นอ่ะเขาขับไปซื้อน้ำมันให้
เด็กแถวศาลาตรงนั้นที่พี่อยู่ใช่ไหมอุตรดิตถ์
ใช่เขาขับไปซื้อน้ำมันให้เอาไปเติมน้ำมันตำรวจให้ ถังมาใบนึงอ่ะเขาเอาถังมาให้แล้วให้เงินมาด้วยนะตำรวจให้มา
ตำรวจให้เงินมาด้วย
ใช่ช่วยค่าน้ำมันช่วยมา ประมาณ2,000ได้ช่วยมา2,000คือเป็นค่าน้ำมันค่าที่พักอะไรเงี้ยค่ากินค่าอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยมา
โอ้ตำรวจยังช่วยอ่ะแค่นั้นนะ
แล้วเราก็ไปขับไปคืนนึงไปนอนที่อำเภอแม่ใจพะเยา ไปนอนที่แม่ใจ
อืม
ปุ๊บเช้ามาเดินทางไปที่อำเภอเทิงเชียงราย
อืม
เวียงเทิงอบต.เวียงเทิงที่เป็นจุดของกระจกเงาเขา
อืม อืม อืมที่เราไปเนี่ยเราไปรวมกลุ่มกับมูลนิธิกระจกเงา
กระจกเงาเชียงรายใช่
เราไปถึงเนี่ยมันมีน้ำท่วมแล้วหรือว่าน้ำล้นแล้วหรือยังไง
น้ำท่วมคือช่วงนั้นก็คือว่าจุดมันก็ทยอยลดแล้วเราก็ไปล้างบ้านไปช่วยล้างบ้านล้างอะไรให้เขาไง
อืม อืมหนังบ้าน ไล่โคลนทำความสะอาด
ใช่แต่บางหลังเราเข้าไปเนี่ยคือ โคลนเต็มหมดทั้งชั้นเลยเราต้องไปฉีดน้ำอ่ะ
โคลนแบบท่วมหัวเลย
เต็ม เนี่ยท่วมทั้งชั้นเนี่ย
อืม
แต่บางหลังเราเข้าไปท่วมหมดทั้งชั้นเลยมีแต่โคลนมีแต่ดินอ่ะอัดเต็มหมดอ่ะ
อืม อืม อืม
เราต้องยืนข้างหน้าคอยเอาพลั่วเอาจอบตะกุยออกแล้วคือรถฉีดน้ำเข้าไปให้ดินว่าอ่อนตัว
อืม อืม อืม
ให้ไหลอ่ะเราก็ช่วยตะกุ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 ยเสร็จปุ๊บเราต้องมาขัดกำแพงให้ขัดข้างเพดานขัดหมด
อืม อืมอืม
ทำหมดทำทุกอย่างจนแบบว่าปกติอ่ะจนแบบว่าขาวปกติ
อืม อืมทำได้หลายหลังไหมพี่
เยอะ
เยอะอยู่เนาะนับไม่ถ้วนแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ไม่ใช่ว่ามีแค่เราไปคนก็มีหลายๆคนที่เขาไปช่วยแต่คือบางคนเขาไปแค่วันสองวัน
หลายกลุ่ม อืม
มีเราไปเดี๋ยวเกือบเดือนเนี่ย
โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ทีมงานอ๊อดสายแข็งด้วยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวพี่เจมส์ณัฐการเขาก็จะไปช่วยน้ำท่วมอีกวันที่ 17 นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามทาง Facebook เจมส์ณัฐการด้วยนะครับผมยังไงก็เราสองคนก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ